เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับวันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเจ้าของขายเอง Honda City ครับ Honda City ขายแค่ สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับรถบ้านแท้เลยครับ เจ้าของบอกราคานี้เผื่อต่อไว้ให้แล้วครับลดราคาไว้ให้แล้วไม่ต้องต่อแล้วครับลดให้เรียบร้อยแล้ว ขอราคานี้เลย รถสภาพดีสมบูรณ์ภายในสะอาดเบาะผ้าเดิมๆเกียร์ออโต้มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสได้ด้วยครับพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านครับเครื่อง ไอ ดี เอส ไอ พิกัดดูรถอยู่โคราชครับสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยติดต่อเจ้าของได้ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับชี้เป้าซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโดยรวมแล้วก็คุ้มๆนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทรถบ้านแท้ๆสนใจติดต่อได้ครับเล่มเอกสารครบนะครับภาษีหกแปด คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ